มาสวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับ พบกับผมต๊อดสักตักซอสครับพี่น้องครับ มา
ตัวน้อย
เอาอะไรเอาตับมาเหรอ ตูนอะไร
ตัวน้อยก้อยก้อยก้อยตัวน้อย
เอาตับนะอันนี้ตับ เจียวซีฟู้ดครับพี่น้องอู้หูนะ
อยากกินซีฟู้ด
อายทวนทวนเอาที่เอา เร็วเร็วเร็วอู้พอขออันนี้มันก่อนนะ โอ้พี่น้องเอ้ยมันร้อนมันร้อน โอ้โห เจียวตำเองพี่น้องเอ้ยจวดจวดตำกันมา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  อู้
ไม่มีที่นั่ง
พี่น้องมาหอนๆน้ำกัน ไก่ต้มน้ำปลาพี่น้องตัวใหญ่ โอ้ย อายทวนทวนเลยบาดเนี่ย มึง จิ้มซีฟู้ด ฮ้อนฮ้อนฮ้อน พี่น้องมา ใส่เข้าไปแจ่วเนี่ยแจ่วซีฟู้ดพี่น้องเฮ็ดเองตำเองกับมือ ขอขาโอ้ยขาโอ้ยใหญ่ๆ ขาอกใหญ่ๆมึงพี่น้องมึงมามามา เบิ่งแจ่วซีฟู้ด มาเบิ่ง ไก่ต้มปลาขาใหญ่พี่น้องเอ้ยบ้าน โอ้ยฮ้อน มาเด้อกินน้ำกันเด้อ คอเลยเฮาบ้านเล่นคอเลย โอ้ มาพี่น้องมา เล่นคอเลยเฮา น้ำซุปเนี่ยปรุงเอาแบบ แซ่บ โอ้ โอ้ยฮ้อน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  สดน้ำซุปมัน คักคัก มา เบ้าเจียวซีฟู้ดข้นๆพี่น้อง มาเด้อกินน้ำกันพี่น้องเนี่ย โอ้ยเฮียเฮียตีนเฮียออกไปโอ้ยขาเฮีย โอ้ย โอ้ มันฮ้อน ฮ้อนฮ้อน โอ้ยมันฮ้อนเด้พี่น้องไงแต่ว่าแซ่บพอดิ แซ่บน้ำเจียวเด้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ โอ้ยเหงื่อแตก มาเลยพี่น้องกินกันเด้อ ไก่ตัวบักใหญ่นี่บนตัวน้อยนี่พี่น้องเลย เหงื่อแตก คักบ่บัม แจ่วแซ่บนะ เหงื่อแตกพี่น้องนะ อู้ไอทวนทวน อุ้ยแจ่วโพดโพอีนี่ โอ้ยฮ้อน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 